สวัสดีค่ะคุณผู้ชมดิฉันแนนนรดาก่อสุวรรณนะคะต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะเข้าสู่บรรยากาศของมหกรรมกีฬานะคะกับการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่ สี่สิบแปด หรือว่าดอกจานบ้านเชียงเกมค่ะซึ่งในครั้งนี้นะคะทางมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันซึ่งแน่นอนค่ะว่าความพร้อมนั้นเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะในการที่จะต้อนรับทั้งนักกีฬาเจ้าหน้าที่ทีมงานสตาฟโค้ชรวมแล้วทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบสอง สถาบันจากทั่วประเทศเลยทีเดียวค่ะไฮไลท์สิ่งสำคัญที่น่าสนใจสำหรับเกมการแข่งขันในวันนี้เราคงจะต้องไปโฟกัสผลงานของน้องเทนนิสพานิพักษ์วงศ์พัฒนกิจนะคะที่เป็นตัวแทนมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีค่ะลงทำการแข่งขันในกีฬาเทควันโดนะคะในรุ่น ห้าสิบสาม กิโลกรัมประเภทหญิงค่ะผลงานของเธอนั้นจะเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวไปติดตามกันค่ะรวมถึงอีกหนึ่งไฮไลท์พิเศษค่ะเมื่อวานนี้แนนมีโอกาสได้ไปอยู่ในสนามด้วยนะคะนั่นก็คือพิธีเปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการสวยสดงดงามมากเลยทีเดียวไปติดตามภาพบรรยากาศกันได้เลยค่ะ
สะท้อนชื่อการจัดการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ
ดอกจานบ้านเชียงเกมส์ครั้งที่ สี่สิบแปด ค่ะ
อุดรเราเจริญรุต ให้เป็นผู้จัดฟ้อนอีสานชุดเซิงกระติบข้าว
เป็นพื้นที่สำหรับการประกอบพิธีกรรมอันมีเทวสถิตอยู่ทั้งแปดทิศ
เชิญทุกท่านรับชมการแสดงชุดต่อไปค่ะ ภาชนะดินเผากระดูกคุณทองโบราณนะคะมีอายุถึง สามพัน ปี
ท่านอธิการบดีผู้บริหารมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี
เรียนเชิญเลยค่ะเดินขึ้นไปเลยค่ะ
ปะวัฒนธรรมประเพณีของชาวจังหวัดอุดรธานีอย่างยิ่งใหญ่
นักเรียนนักศึกษาแล้วก็สื่อมวลชนนะครับสามารถติดต่อกันได้
ในกิจการอีกอื่นๆอีกต่อไปขอบคุณครับ
สามัคคีและเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
การกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบเจ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ในที่แห่งนี้
ไปเชิญชวนกันแล้วค่ะ
เราจะผจญความยิ่งใหญ่มุ่งสู่เส้นชัย ที่ดอกจานบ้านเชียงเกม
และก็ได้
นี่ไฟแห่งน้ำใจ
ครับ
ไฟแห่ง
เรียกได้ว่าสวยสดงดงามสมเกียรติกับการเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ของทางมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีเลยทีเดียวนะคะ แน่นอนอย่างที่ทราบกันดีค่ะว่าการแข่งขันในครั้งนี้สำหรับกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทย ครั้งที่ สี่สิบแปด นั้นว่างเว้นมาจากการจัดการแข่งขัน รวมๆแล้ว สาม ปีเลยทีเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะไปฟังรายละเอียดต่างๆ ถึงการเตรียมงานเตรียมความพร้อมกับการรองรับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ถึงแม้ว่าช่วงนี้จะเป็นการผ่อนคลายลงบ้างก็ตามแต่นะคะ ความพร้อมในการเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้จะเป็นอย่างไรไปติดตามรายละเอียดได้จากท่านอธิการบดีรวมถึงท่านรองอธิการบดีได้เลยค่ะ และตอนนี้ค่ะแนนอยู่กับท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีนะคะท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรคณิสราทันสุนทรสกุลและท่านรองอธิการบดีท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอิทธิพลสิงห์คำสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีนะคะกับการได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันมหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่
ะ
สี่สิบแปด
ค่ะ
ที่มาที่ไปของการจัดการแข่งขันดอกจานบ้านเชียงเกมในครั้งนี้ค่ะท่านอธิการคะ
ค่ะ ก็ในการงานกีฬาดอกจานบ้านเชียงเกมเนี่ยก็คือเป็นกีฬาของเขาเรียกว่าคณะกรรมการการบริหารการกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทย ซึ่งเรียกว่ามีการดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่องนะคะ เป็นจุดเป้าหมายหลักๆเนี่ยก็คือเป็นการสร้างสัมพันธ์นะคะระหว่างนักศึกษาแล้วก็บุคลากรของมหาวิทยาลัยเนี่ยทั่วประเทศนะคะนั่นคือเป้าหมายหลักที่สำคัญที่สุดนะคะซึ่งในช่วงแรกเนี่ยก็มีการดำเนินการเนี่ยเรียกว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่ใหญ่นะคะซะส่วนใหญ่ห้ามหาวิทยาลัยนำร่องแต่ว่าก็มีการเขาเรียกว่า
ค่ะ
พัฒนาการนะคะเติบโตมาเรื่อยๆจนกระทั่งเป็นกีฬาดอกจานบ้านเชียงเกมเนี่ยปีที่
ค่ะ
สี่สิบแปด ค่ะ
นั่นคือรายละเอียดที่มาที่ไปและความพร้อมในการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่ สี่สิบแปด นะคะเราเปลี่ยนบรรยากาศมาติดตามผลงานการแข่งขันและไฮไลท์ประจำวันกันบ้างดีกว่าค่ะไปติดตามการรายงานได้จากน้องๆของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีนะคะเป็นพิธีกรภาคสนามรายงานเข้ามาค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้โอปอพาคุณผู้ชมมาที่อาคารกิจกรรมนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี มาดูการแข่งขันบาสเกตบอลสามคูณสามในรอบแบ่งกลุ่มกันนะคะ บรรยากาศการแข่งขันจะเป็นยังไงนั้น เรามาชมกันเลยค่ะ สำหรับกีฬาบาสเกตบอลสามคูณสามวันนี้เป็นการแข่งขันรอบแบ่งกลุ่มวันสุดท้าย โดยคู่ที่น่าสนใจในวันนี้ คือคู่ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ อีกหนึ่งทีมเต็งในรายการนี้ ที่มีโอมชนาธิปจักรวาล นักบาสเกตบอลทีมชาติไทย เป็นจอมทัพของทีม พบกับมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม โดยรูปแบบเกม เป็นทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ใช้ความสามารถของโอมชนาธิปทำคะแนนเป็นหลัก ส่วนทางมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมก็แก้เกมกลับมาได้ โดยใช้การทำคะแนนจากวงนอก แต่ก็เป็นทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ที่อาศัยประสบการณ์ที่เหนือชั้นกว่า เอาชนะไปได้ ยี่สิบสองต่อสิบสอง ผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายต่อไปค่ะ
ชื่อโอมชนาทิพย์จักรวาลครับมาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับขั้นการความคาดหวังนะครับของรายการนี้นะครับก็คือเหรียญทองนะครับประเภทบาสเกตบอลสามคูณสามนี่แหละครับครับก็น้องๆที่อยากเป็นนักกีฬาเหมือนพี่นะครับอยากเป็นเล่นลีกสโมสรแล้วอยากเป็นทีมชาติครับก็ต้องหมั่นฝึกฝนตัวเองนะครับหาวิธีการฝึกซ้อมใหม่ๆให้กับตัวเองครับเพิ่มประสบการณ์ให้กับตัวเองนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือต้องมีความอดทนนะครับแล้วก็ขยันครับผมเกมปีที่ผ่านมาครับก็เป็นเหรียญทองบาสเกตบอลสามคูณสามนี่แหละครับติดตามมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับรายการบาสเกตบอลสามคูณสามนะฝากติดตามเชียร์ด้วยครับ
และตอนนี้นะครับผมก็ยืนอยู่ที่หอประชุมอเนกประสงค์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏศูนย์สามพร้าวนะครับ ซึ่งภายในหอประชุมนี้นะครับได้มีการจัดแข่งขันกีฬายูยิตสูประเภทบุคคลหญิง รอบชิงชนะเลิศ สี่ เหรียญทองเลยนะครับ และบรรยากาศในการแข่งขันจะเป็นยังไง ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ สำหรับกีฬายูยิตสูวันนี้นะครับมีการชิงชัยทั้งหมด สี่ เหรียญทอง โดยไฮไลท์ในวันนี้อยู่ที่ประเภทจับล็อกบุคคลหญิง รุ่นน้ำหนักไม่เกิน ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัม ที่มีนุชนาถสิงห์ฉลาด จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นักกีฬาดาวรุ่งความหวังทีมชาติไทยพบกับภัครมนจีรสิทธิ์ จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ซึ่งวันนี้นุชนาถได้อาศัยประสบการณ์จากทีมชาติ จึงเป็นฝ่ายเอาชนะคู่ต่อสู้ไปได้ และคว้าเหรียญทองไปให้จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้อีกหนึ่งเหรียญในการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยในครั้งนี้ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนุชนาถสิงห์ฉลาดค่ะ วันนี้มาทำการแข่งขันกีฬามหาลัยประเภทเอ่อกีฬาชนิดยูยิสูค่ะ ประเภทลบห้าสิบเจ็ดกิโลกรัมค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ได้รับเหรียญทองค่ะ รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็เป็นครั้งแรกของการแข่งขันในกีฬามหาลัยค่ะ เป็นปีแรกค่ะ ก็อยากเชิญชวนน้องๆค่ะ มาเล่นกีฬานี้เยอะๆค่ะเอ่อ มันได้ความสนุกสนานได้เพื่อนเพิ่ม แล้วก็สามารถป้องกันตัวเองได้จริงค่ะ เป้าหมายสูงสุดในตอนนี้ก็คือการติดเหรียญในการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมที่จะถึงนี้ค่ะ ก็การเตรียมพร้อมนะคะก็ ต้องควบคุมน้ำหนักค่ะ แล้วก็ฝึกซ้อมให้หนักมากขึ้นค่ะ แล้วก็โฟกัสกับการซ้อมแล้วก็การแข่งขันค่ะ ก็บรรยากาศที่นี่นะคะ ตั้งแต่มาแข่งขันก็รู้สึกดีค่ะ ทั้งภายในสนามบริการด้านต่างๆ อะไรก็ดีหมดค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวประภาทิพย์นาคราชค่ะ มาจากกีฬา มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีค่ะ หนูก็รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ เพราะว่าแมตช์การแข่งขันนี้ เป็นแมตช์ที่หนูทุ่มเทค่ะ แล้วก็ลดน้ำหนักมาด้วย เพื่อจะมาทำการแข่งขันในรุ่น เจ็ดสิบ กิโลกรัมหญิงค่ะ หนูก็รู้สึกดีใจแล้วก็วันนี้ที่คว้าเหรียญทองให้กับมหาลัยหนูได้ค่ะ ก็อยากฝากถึงน้องๆนะคะ ที่จะมาเล่นในกีฬายูยิสูนะคะ ก็อยากให้น้องเข้ามาในรู้กติกาค่ะ แล้วมันก็จะมีหลายท่าหลายเทคนิคให้น้องๆได้ฝึกซ้อมนะคะ เพราะว่ามันเป็นกีฬาน่าสนใจค่ะ เป็นกีฬามีเสน่ห์ค่ะ ในการที่มีล็อก มีหักแล้วก็มีจับทุ่มค่ะ ก็อยากขอบคุณ น้องๆพี่ๆแล้วก็แฟนๆนะคะที่ สนับสนุนแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้ แล้วก็ ในการแข่งขันในครั้งนี้เสียงเชียร์ขอขอบคุณค่ะ
เอาละค่ะ เราเปลี่ยนบรรยากาศอีกครั้งนะคะ ไปติดตามที่ไฮไลท์การแข่งขันประจำวันกับการแข่งขันกีฬาเทควันโด ซึ่งเราจะไปโฟกัสที่ผลงานของน้องเทนนิสนะคะ จะเป็นอย่างไรติดตามได้เลยค่ะ มากันที่ไฮไลท์ประจำวันนะคะสำหรับการแข่งขันกีฬาเทควันโด ซึ่งมีน้องเทนนิสพานิพักษ์วงศ์พัฒนกิจ ฮีโร่ขวัญใจชาวไทย เจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ได้ลงแข่งขันในรุ่นน้ำหนักไม่เกิน ห้าสิบสาม กิโลกรัม ซึ่งทุกรอบของการแข่งขันค่ะน้องเทนนิสนั้นเรียกได้ว่าไม่เสียชื่อทีมชาติไทยเลย เธอไล่เตะเอาชนะมาได้อย่างไม่ยากเย็น โดยในรอบชิงชนะเลิศนั้น โคจรมาพบกับปานเลขาทองปานจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โดยดาวเตะจากจุฬาพยายามสู้อย่างเต็มที่ แต่ก็ไม่อาจต้านทานความแข็งแกร่งของดาวเตะทีมชาติไทยรายนี้ค่ะ ทำให้เหรียญทองนั้นตกเป็นของพานิพักษ์วงศ์พัฒนกิจ จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีไป ส่วนไฮไลท์ชิงเหรียญทองในคู่อื่นนั้น ในรุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัมหญิงค่ะ เป็นการพบกันระหว่างมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ พบกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โดยในคู่นี้ถือว่าต่อสู้กันได้แบบดุเดือดค่ะ แต่เป็นทางฝ่ายจุฬานันท์ขันติกุลานนท์จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ อาศัยลูกประสบการณ์จากทีมชาติไทย เอาชนะไปได้สำเร็จ ส่วนอีกรุ่นเป็นการแข่งขันประเภทชายในรุ่น แปดสิบเจ็ด กิโลกรัมขึ้นไป ระหว่างมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ พบกับมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี โดยชัยชนะนั้นตกเป็นของทวีรัตน์คำธานี จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี และในรุ่นสุดท้ายค่ะ รุ่นน้ำหนักไม่เกิน หกสิบแปด กิโลกรัมชาย เหรียญทองตกเป็นของชายชนโช จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งได้ชนะบ่าย เพราะกันตพงศ์สกุลนาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด มีอาการบาดเจ็บ แล้วก็ไม่สามารถที่จะลงทำการแข่งขันได้ค่ะ และตอนนี้นะคะเราจะมาสัมภาษณ์พูดคุยนะคะผลงานหลังเกมส์การแข่งขันของเรืออากาศตรีหญิง พานิพักษ์วงศ์พัฒนกิจหรือว่าน้องเทนนิสที่ทุกคนนั้นรู้จักกันดีสวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเลยขอแสดงความยินดีกับผลงานของน้องเทนนิสด้วยค่ะ วันนี้อยากจะให้พูดถึงผลงานในรุ่น ห้าสิบสาม กิโลกรัม ตั้งแต่รอบแรกจนมาถึงรอบชิงชนะเลิศเลยค่ะ ผลงานของตัวเองพอใจมากน้อยแค่ไหน
สำหรับผลงานในวันนี้ค่ะ ก็เตะทั้งหมด สี่ รอบค่ะ ก็พอใจกับผลงานการเล่นในวันนี้มากๆค่ะ แต่ก็กำชับกับตัวเองตลอดว่าจะต้องเล่นด้วยความระมัดระวังไม่บาดเจ็บจากการแข่งขันครั้งนี้ไป มาลงแข่งก็เหมือนแบบเป็นสีสันให้กับการแข่งขัน แล้วก็เป็นการเหมือนยกระดับกีฬามหาลัยด้วย เพราะมีทีมชาติมีคนเก่งๆมาลงใครมาดูกีฬาก็รู้สึกสนุกรู้สึกอยากเข้าร่วมอยากเตะด้วยอยากแข่งด้วยค่ะนินิดคิดว่าอันนี้มันก็เป็นข้อดีมากกว่าสำหรับสามครั้งที่ผ่านมาค่ะ รวมถึงครั้งนี้ด้วยก็เป็นเหรียญทองทั้งหมดแล้วก็ลงแข่งในรุ่นน้ำหนักไม่เกิน ห้าสิบสาม หมดเลยค่ะ เพราะว่าไม่อยากเหมือนกดน้ำหนักตัวเองค่ะ เพราะว่า ห้าสิบสาม ก็เป็นน้ำหนักที่แบบสบายๆไม่ได้ลดไม่ได้เพิ่มค่ะ ก็คือเป็นน้ำหนักที่ปกติค่ะ ก็ถือว่าได้ผ่อนคลายจากการลดน้ำหนักในรุ่น สี่สิบเก้า ในการแข่งขันนานาชาติค่ะ ก็รู้สึกแบบ มีความสุขในการเล่นในการแข่งขันในประเทศ แล้วก็กองเชียร์บรรยากาศคือน่ารักมาก ไม่เคยเห็นแบบ ท่ามกลางบรรยากาศที่แบบ อบอุ่นใช่แล้วก็มันเหมือนสดใสแบบเกษตรเชียร์ธรรมศาสตร์เชียร์กรุงเทพธนเชียร์คือแบบทุกคนแบบสนุกใช่ใช่มันมันสนุกมากกว่าค่ะ มากกว่าคำว่ากดดันค่ะ
เราไปต่อกันที่การแข่งขันกีฬาว่ายน้ำนะคะ ซึ่งมีการชิงชนะเลิศกันทั้งหมด ห้า รุ่นด้วยกันค่ะ โดยมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี สามารถกวาดเหรียญทองไปได้ทั้งหมด สี่ รุ่นด้วยกัน ซึ่งไฮไลท์นั้นจะอยู่ที่การแข่งขันในประเภทผีเสื้อชาย หนึ่งร้อย เมตร ซึ่งนวพัฒน์วงศ์เจริญ นักกีฬาทีมชาติไทยก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ เข้าเส้นชัยไปเป็นอันดับที่หนึ่ง ด้วยเวลา ห้าสิบสี่จุดเก้าหนึ่ง วินาที คว้าเหรียญทองในรุ่นนี้ไปครอง ประเภทฟรีสไตล์ สองร้อย เมตรชาย แชมป์ในรุ่นนี้คือดุลยวัฒน์แก้วศรียง เข้าป้ายมาเป็นอันดับที่หนึ่ง ใช้เวลาไป หนึ่งนาที ห้าสิบสามจุดเจ็ดเก้า วินาที ทำให้ฉลามหนุ่มจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ได้เป็นเจ้าของสถิติ ทำเวลาเร็วที่สุดของการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยคนใหม่ในทันที
ที่ได้ให้เกียรติมอบรางวัลแก่นักกีฬาขอกราบขอบคุณครับ
ประเภทต่อมาคือการแข่งขันกรรเชียงหญิง สองร้อย เมตร ชัยชนะตกเป็นของเงือกสาวฝนปลายแย้มสวน เข้าเส้นชัยมาด้วยเวลา สองนาที ยี่สิบเอ็ดจุดสี่เจ็ด วินาที คว้าเหรียญทองไปได้สำเร็จ
และขอขอบพระคุณ ดรนพกร ผ่องศรีอาจารย์มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี และพันตรีหญิงสมสุภางค์ ชัยปริญญา พยาบาลวิชาชีพโรงพยาบาลค่ายประจักษ์ศิลปาคม ที่ได้ให้เกียรติ
และในประเภทสุดท้ายค่ะ เป็นการแข่งขันว่ายน้ำผลัดฟรีสไตล์ สี่คูณหนึ่งร้อย เมตรหญิง ชัยชนะตกเป็นของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ โดยในทีมประกอบไปด้วยกิติสุขดำดี นุชวราวิจักษณาพงศ์ ทิพย์สุดาคำมี และปรัชมาพรพลคิด ที่ช่วยกันว่ายน้ำเข้าเส้นชัย ใช้เวลาไปทั้งสิ้น สี่นาที สิบแปดจุดสองสอง วินาที และคว้าเหรียญทองมาครองได้สำเร็จค่ะ ส่วนตอนนี้ค่ะเราไปชมภาพบรรยากาศการแข่งขันชิงชัยเหรียญทองกับรายการ เอ แมท และ Crossword ค่ะ และทั้งหมดนี้ค่ะคือไฮไลท์ที่น่าสนใจประจำวันรวมถึงการสรุปเหรียญรางวัลประจำวันด้วยเช่นเดียวกันนะคะคุณผู้ชมสามารถที่จะกลับมาติดตามรับชมไฮไลท์การแข่งขันและการสรุปเหรียญรางวัลได้ผ่านทางช่อง True Sport เจ็ด ตั้งแต่เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะส่วนโปรแกรมการแข่งขันที่น่าสนใจในวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรนั้นคุณผู้ชมสามารถติดตามได้ที่ท้ายรายการนะคะวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วค่ะดิฉันณรดาก่อสุวรรณต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ